สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็มีสมาชิกในเว็บไซต์ของสถาบันYellowการบัญชี เข้ามาถามถึงสิทธิ์ในการใช้ใบกำกับภาษีซื้อว่ามันจะใช้สิทธิ์ได้นานแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ผมก็จะขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มในแบบภพสามสิบ แบบภพสามสิบนั้นผู้ที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มก็มีหน้าที่ที่ต้องยังไงนะฮะนำภาษีซื้อมาเปรียบเทียบกับภาษีขายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าภาษีซื้อมากกว่าภาษีขาย แปลว่ากิจการต้องทำยังไงฮะ ซื้อมากกว่าขาย
ขอคืนภาษีจากกรมสรรพากรค่ะ
ขอคืน คืนเงิน หรือไม่ก็เครดิต
เครดิตภาษีในเดือนถัดไป
ภาษีในเดือนถัดไป หรือถ้าเกิดในบางเดือนภาษีซื้อน้อยกว่าภาษีขาย มียังไงฮะ ผล
อันนี้ต้องนำเงินไปจ่ายให้กับกรมสรรพากรค่ะ
จ่ายภาษี
ค่ะ
ให้สรรพากร เป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกๆเดือนคุณก็ต้องดูว่าภาษีซื้อกับภาษีขายคุณมากน้อยกว่ากันหรือไม่
ค่ะ
ก็เป็นผลลัพธ์อย่างนี้ คราวนี้สิ่งที่เขามาถามก็คือว่าภาษีซื้อเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกับภาษีขายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสิทธิ์คุณสมบัติมันแตกต่างยังไงบ้าง ขั้นที่หนึ่งก่อน คุณช่วยตอบหน่อยดิ ภาษีขายก่อน ภาษีขายนี่มันมีเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์ใบกำกับภาษีขายไหม
ค่ะ เงื่อนไขก็คือภาษีขายเกิดขึ้นของเดือนไหนก็ต้องไปอยู่ในเดือนนั้นจะข้ามเดือนไม่ได้เลย
ก็คือเสมือนว่าเป็นเงินของสรรพากรนะฮะ
ค่ะ
ภาษีขายเกิดขึ้นคุณก็ต้องเอาไปส่งให้สรรพากรเลย โดยที่
มัน
ไม่ไม่ค่อยดูเงื่อนไขด้วยว่าใบกำกับภาษีขายมันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์อะไร
ค่ะไม่ได้ว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงนะคะ
เออไอตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ค่ะของเดือนไหนยื่นเดือนนั้นจะข้ามเดือนไม่ได้เลยยกตัวอย่างเช่นถ้าของเดือนมกราแล้วลืมในเดือนมกราผ่านมาแล้วสี่ห้าเดือนก็กลับไปยื่นในเดือนมกราใหม่แล้วก็เสียเบี้ยปรับเงินเพิ่มไป
อือหือก็ต้องย้อนกลับ
อันนี้ภาษีขายย้อนกลับไปยื่นในเดือนนั้น
อืม
จะเอาไปยื่นรวมกับเดือนอื่นไม่ได้
อ่า โอเค
ค่ะ
ส่วนภาษีซื้อล่ะ รู้สึกว่าเงื่อนไขมันเยอะมากนะจะใช้ได้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นตัวทำให้ภาษีขายลดลง เมื่อภาษีขายลดลง
ค่ะ
สรรพากรก็เก็บเงินได้น้อยลง
ค่ะ
ดังนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็เลยมีเงื่อนไขว่าจะใช้ได้ใช้ไม่ได้
ค่ะ ไม่ใช่ว่าภาษีซื้อทุกทุกใบนะคะที่เป็นเขียนคำว่าใบกำกับภาษีซื้อเนี่ยจะเอามาใช้สิทธิ์หักกับภาษีขายได้ทั้งหมดไม่ใช่นะคะจะต้องเข้าสู่รูปแบบเงื่อนไขของสรรพากรที่เขากำหนดไว้
อืม
ว่าครบถูกต้องตามที่เขากำหนดหรือเปล่า
ครับ
นะคะเมื่อครบแล้วเนี่ยแล้วมันใช้ยังไง
อืม
ใช่ไหมคะอาจารย์
เมื่อครบแล้วสมมุติว่าเป็นใบกำกับภาษีที่สมบูรณ์
สมบูรณ์ที่ที่สรรพากรเขายอมรับเนี่ย
เออหน้าที่ของเราเวลาได้รับใบกำกับภาษีซื้อมาเนี่ยสมมุติว่ามันสมบูรณ์ใช้ได้แล้วถูกต้องตามสรรพากรแล้วเราจะต้องเอาไปหักกับ
ค่ะ ภาษีขายในเดือนนั้น
ภาษีขายในเดือนนั้นเลย
หากหากมีอ่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นใบกำกับภาษีซื้อของเดือนมกรา
สมมุติว่านี่คือเดือนมกราคม
ค่ะ
เราก็เอาภาษีซื้อที่เกิดขึ้นสิบบาทไปเปรียบเทียบกับภาษีขายเจ็ดบาท
อืม ค่ะ
อันนี้อันนี้ไอ้ตัวนี้มันน้อยกว่าใช่ไหมอ่าผมสมมุติเป็นสิบเจ็ดแล้วกันอ่าอย่างเงี้ยเจ็ดบาทก็จะต้องทำไงฮะเอาไปจ่ายให้สรรพากร
ต้องเอาไปจ่ายเงินให้สรรพากรเจ็ดบาท
เจ็ดบาทอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าดังนั้น
อันนี้คือกรณีปกติทั่วไป
ปกติอ่า
ค่ะ แล้วคราวนี้เนี่ยภาษีซื้อในเดือนมกราเนี่ยมันมีใบกำกับใบหนึ่งเนี่ยซึ่งส่งมาช้า
อืม
ไม่ทันในเดือนมกรา
อืมส่งมาช้า
ค่ะ
ซึ่งเป็นไปตามลักษณะประเพณีการค้าโดยทั่วๆไป
ค่ะ ส่งมาช้าละไม่ได้ไม่ยื่นไม่ทันเดือนมกราสรรพากรเขาบอกอย่างนี้ว่า คุณสามารถที่จะยื่นย้อนหลังได้อีกหกเดือน
อ๋อโอเค
ใช้ใบกำกับภาษีนั้นน่ะภายในหกเดือน
ได้มาช้า
ได้มาช้า
หรือลักษณะการประกอบธุรกิจทำให้คุณได้ใบกำกับภาษีซื้อนั้นช้าสรรพากรก็หยวนหยวนให้
อืม ค่ะ
ก็คือสรุปก็คือคุณไม่ได้ใช้ในเดือน
มกรา
มกราไม่ได้ใช้สิทธิ์ในเดือนมกรา
ค่ะ
คุณก็ยังมีสิทธิ์ใช้ได้อีกหกเดือน
หกเดือน
หลังจากนั้น
หลังจากนั้น
คำว่าหกเดือนหลังจากนั้นนับอย่างไร
อ่านับยังไงคะอาจารย์ สมมติว่าใบกำกับภาษีเนี่ยเพิ่งจะได้มาตอนเดือน
ใบกำกับภาษีลงวันเดือนมกราคม
อ่าลงวันที่เดือนมกรา
เดือนมกรา
ค่ะแล้วคราวนี้
ดังนั้นสิทธิภาษีซื้อจะใช้ได้ถึงเดือนไหน
ใช้ได้ถึงเดือนไหน
วิธีการนับก็คือไม่นับเดือนที่เกิดใบกำกับภาษีซื้อ
มกราไม่นับเหรอคะ
หกเดือนนะฮะหกเดือนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกบอกว่าใช้สิทธิ์ได้หกเดือนนะ
ค่ะ
สิทธิ์เนี่ยได้หกเดือนก็เริ่มนับหกเดือนโดยไม่นับเดือนมกรา
นับเดือนถัดไป
เดือนต่อไปก็คือเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎามันจะจบที่เดือนหก
อืม
ไม่ใช่เดือนเดือนหกอะไรก็คือเดือนกรกฎาคมสำหรับตัวอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ เดือนกรกฎา
กรกฎาคมเป็นเดือนที่หกของโจทย์ข้อนี้นะ
ค่ะ แล้วไปยื่นเมื่อไหร่คะ
แล้ว การไปยื่นนั้นก็ต้องไปยื่น
ภายในสิบห้าวัน
สิบห้าวันของเดือนไปก็คือ
ยื่นภายในสิบห้าสิงหา
สิบห้า สิงหาคมเป็นแบบนี้
ค่ะ โอเค เป็นแบบนี้นะคะ
คือมันจบที่เดือนนี้แต่ว่าตามหลักก็คือต้องยื่นภายในวันที่สิบห้าเดือนถัดไปก็คือ
ค่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาเนี่ยเป็นเดือนสุดท้ายละ
เป็นเดือนสุดท้าย
ถ้าเกิดเดือนเกินเดือนกว่าเดือนกรกฎาใช้สิทธิ์ไม่ได้แล้วนะคะ ใบกำกับภาษีใบนี้
อืม
จะต้องถ้าเกิดเกินนี้ทำไงคะอาจารย์ เกินหกเดือนละ
คือถ้าเกิดคนไปยื่นหลังจากสิบห้ากรกฎาคมสิบห้าสิงหาใช่ไหมถ้าไปยื่นหลังจากสิบห้าสิงหาถ้ายื่น หลัง สิบห้า สิงหาคมเนี่ยตามนี้คือต้องยื่นภายใน สิบห้า สิงหาคม
อืมถึงจะเป็นตัวเครดิตตัวนี้ได้นะคะ ใช่ไหมคะ
อะไรเครดิตภาษีอะไร
อ๋ออ๋อหนูเข้าใจผิดค่ะอาจารย์ก็คือว่า อันเนี้ยใช้สิทธิ์ภายในสิบหกเดือน ภายในหกเดือน แล้วคราวนี้หลังจากสิบห้าเนี่ย ลืมไม่ได้เอามาใช้ภายในหกเดือนแล้วทำยังไงนะคะ
ไม่ได้เอามาใช้อ่ะไม่ได้เอาภาษีมาใช้มันก็เกินกว่าที่สรรพากรกำหนดแล้วว่าสรรพากรบอกว่าให้ได้ภายในหกเดือน
ค่ะ ค่ะ หกเดือน
คราวนี้นี่มันหลังหกเดือนแล้ว
ค่ะ
กรณีหลังจากหกเดือนไปแล้วเนี่ยก็คือต้องขอเป็นเงินเท่านั้น
ต้องขอเป็นเงิน
ขอคืนเงินเท่านั้นจะไปใช้สิทธิ์ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม
จะใช้สิทธิ์ไปหักภาษีขายไม่ได้แล้วต้องขอคืนเป็นเงินเท่านั้นอ่ะ
อืม
สรุปถ้ายื่นหลังสิบห้าสิงหาคมต้องขอคืนเป็นเงินเป็นเงินขอคืนเป็นเงินก็ต้องมีระยะเวลาด้วยขอคืนเป็นเงินนี่ต้องขอคืนภายในสามปีด้วย
ค่ะสามปี
ภายในสามปีสามปีนับจากไหนสามปีนับจากวันที่ใบกำกับภาษีซื้อนั้นลงวันที่
อืม
อ่าอย่างนั้นก็ขอเป็นเงินได้ถ้ามันเลยหกเดือนก็ยังมีสิทธิ์ขอเป็นเงินได้นะ
ค่ะ
แต่ไม่สามารถเอาไปหักภาษีขายได้แล้ว
ค่ะ
ถ้าเลยหกเดือน
ค่ะ
อันนี้คือกรณีที่ไม่ได้ใช้ใบกำกับภาษีซื้อ
ค่ะ
คือยังไม่ได้เอาภาษีซื้อนั้นไปหักภาษีขายนะเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยปากกาแดงเนี่ยนะคราวนี้คำถามมีคำถามหนึ่งเขาเกิดความสับสนว่าแล้วกรณีเครดิตภาษีซื้อเนี่ยมันเป็นยังไงเครดิตภาษีซื้อไหนคุณช่วยอธิบายหน่อยนี่อีกอีกประเด็นหนึ่งแล้วผมใช้ปากกาม่วงปากกาม่วงเครดิตภาษีซื้อมันเป็นยังไงยกตัวอย่าง
ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ามีภาษีซื้ออยู่สิบบาท ภาษีขายอยู่สามบาทอ่าสองบาท
สองบาท อ่า
ก็เหลือเงินอยู่แปดบาท
แปดบาท
ซึ่งไม่ใช้วิธีคืนขอเงิน
ไม่ขอเออไม่ขอคืนเงิน
แต่จะใช้วิธีเครดิตคือพันยอด
อ่าไอตัวไอตัวเครดิตพันยอดมันเป็นยังไงเนี่ยคุณช่วยบอกหน่อย
ค่ะ คราวนี้ก็
สมมติสมมุติว่านี่สมมุติเลยสมมุติว่านี่คือเดือนสิงหาคมอ่ะสมมุติว่าเดือนสิงหาคมอ่ะใช้พันยอดทำยังไงไหนคุณบอกผมสิ
อืม ค่ะ คราวนี้พอมาเดือนถัดมาเดือน
สิงหาแล้วก็กันยา
กันยา
อ่ะภาษีซื้อ
มีภาษีซื้ออยู่ เท่าไหร่คะอาจารย์ยกตัวอย่างเลย เท่าไหร่ก็ได้
เอา สิบสอง
ค่ะ
ภาษีขายอยู่สิบอ่ะไม่เอาสิบสิบเอ็ด
ยี่สิบ อ๋อ ค่ะ มีภาษีขายอยู่สิบเอ็ด อันนี้ก็จะเหลืออยู่บาทหนึ่ง
อ่าโอเคโอเคมันมันมันอาจจะแตกต่างอ่ะเหลือยี่สิบอย่างที่คุณว่าอ่ะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วคุณก็มีหน้าที่ที่จะต้องเอาเงินไปเสียให้สรรพากรใช่ไหม
ค่ะ
ต้องไปเสียให้สรรพากรเนี่ยถ้าเกิดเฉพาะเดือนกันยาเนี่ยคุณต้องเสียให้สรรพากรประมาณแปดบาท
อ่ะ เข้ากันกับอันนี้เลย
อ่าเท่ากันแล้วเป็นยังไง
อ่ะ ค่ะ คราวนี้จะต้องเสียเงินที่สรรพากรคือแปดบาท แต่ยังไม่ต้องไปเสียเงินที่สรรพากรแปดบาท เพราะเราเคยฝากเงินหรือเครดิตที่สรรพากรอยู่แปดบาท เมื่อเดือนที่แล้ว
อืม อืม
ก็เลยเอามาหักกบลบกัน แปลว่าเดือนนี้เดือนกันยาไม่ต้องจ่ายเงินเลย
ไม่ต้องจ่ายเงินเลย
ใช่ค่ะ
เพราะหักกบกันพอดี
ใช่ค่ะ
อ่าสมมติว่าถ้าเกิดผมเปลี่ยนโจทย์ใหม่ถ้าตัวนี้มันคือสิบห้าบาทอ่ะ ต้องเสียเท่าไหร่ฮะ คุณคำนวณเลขช้าเนี่ย
ภาษี สาม
เออ คุณคำนวณเลขช้า สาม
อ่าสามบาท
เดือนกันยาคุณต้องเสียภาษีสรรพากรสามอ่ะแล้วยังไง
ค่ะ แล้วคราวนี้ยังไม่ต้องเสียสามบาทเพราะเคยฝากไว้ที่แปดบาทสรรพากรก็มาหักกบลบกันแปลว่าเหลือฝากเงินไว้ที่สรรพากรอีกห้าบาท
อ่า อ่า เครดิตเนี่ย
เครดิตอีกห้าบาท
เหลือห้าบาทแล้ว เห็นไหมมันพันยอดมันมาตกอยู่ในละ
อ่ะแล้วตัวเนี้ยก็จะมีสิทธิ์พันในเดือนถัดไปอีก
มีสิทธิ์ อ่าตุลา มีสิบ อันนี้มีสิบเอ็ด อ่ะ อย่างนี้ เป็นไงฮะ
อ่ะอันนี้ก็บาทหนึ่ง
เดือนตุลาก็ต้องเสีย
หนึ่งบาท
หนึ่งบาท หนึ่งบาทต้องเสียไหม
ไม่ต้องเสียเพราะมีเครดิตติดที่เดือนที่แล้วห้าบาท
อ่า แล้วต้องสรุปแล้วไม่ต้องเสีย
ค่ะ
แล้วยังเหลือเครดิตในเดือนนี้เท่าไหร่ฮะ
สี่บาท
สี่บาท มันจะพันอย่างนี้ที่คุณบอกว่ามันพันยอดคือมันจะใช้สิทธิ์พันยอด
อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ในอนาคตอย่างไปเรื่อยๆผมถามว่าการพันยอดของคุณอย่างเงี้ย มันพันยอดไปได้มีระยะเวลากำหนดไหม
ไม่มีค่ะอาจารย์
ไม่มีเลย
ไม่มีก็
ไม่เคยมีมีเขียนมานะว่า
ไม่เคยมีเขียนมาเลยว่าจะต้องหมดสิทธิ์กี่เดือนกี่ปีไม่มีเขียน
มันมันไม่เหมือนกับกรณีที่ไม่ได้ใช้ภาษีซื้อใบกำกับภาษีซื้อ
อ่า ใบกำกับภาษีซื้อซึ่งยังไม่เคยเอามาหักภาษีขายเลยอันนั้นน่ะมีเขียนไว้ว่าหมดสิทธิ์เท่าไหร่
แต่กรณีพันยอดคือเอามาใช้สิทธิ์แล้ว แต่มันเหลือตัวเครดิตอยู่
ยังติดเป็นเครดิตอืม
ก็คือใช้ได้ต่อๆไป
ใช้ได้ต่อต่อไป
อันนี้ผมขอยกตัวอย่างในข้อหารือของสรรพากรนะฮะ เคยมีบริษัทที่ขายแผ่นซีดีที่เมืองนอกอ่ะ
ค่ะ
คือเมืองไทยเนี่ยไปซื้อแผ่นซีดีมาขาย
ค่ะ
ก็มีภาษีซื้อเกิดขึ้นจากการซื้อแผ่นซีดีมาขาย แต่ผมปรากฏว่าเอาซีดีมาขายในเมืองไทยเนี่ย ผมปรากฏว่าไม่ได้ขายอ่ะ ขายไม่ออก ก็แปลว่ามันก็มีแค่เพียงภาษีซื้อเท่านั้นไง ภาษีซื้อมันก็พันยอดมาหลายหลายหลายปี แล้วเจ้าของกิจการตรงนี้เนี่ยก็จะเลิกกิจการแล้ว เพราะว่าขายไม่ได้ โลกมันเปลี่ยนแปลงมาแล้วมันขายไม่ได้แล้ว คนดูออนไลน์กันหมดนะนะ สุดท้ายเขาจะขอเงินคืน เขาถามสรรพากรว่าจะขอเงินคืนได้ไหมจากภาษีที่เขาพันยอดมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
สรรพากรรู้สึกว่ามันเลยมาหลายปีมากนะสรรพากรก็บอกว่ามีสิทธิ์ขอคืนเงินได้
อืม อืมก็ไปยื่นแบบขอคืนเงิน
อ่าดังนั้นผมก็เลยคิดว่าไอ้ตัวเครดิตเนี่ยมันไม่มีอายุอ่ะ มันใช้ได้ตลอด
ค่ะ
ขอแค่เพียงหน้าที่ของคุณคือคุณยื่นทุกๆเดือน เพราะคุณจะใช้สิทธิ์มันแล้วกัน
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งที่คุณจะใช้สิทธิ์ก็ยังใช้ได้โดยไม่มีกำหนดเวลากรณีที่เป็นเครดิต
ค่ะ